อยู่ดีๆก็ช็อตไปดื้อๆแล้วไทยตีลังกาเลยเข้าฝักไทยแล้วก็ตีลังกาไปอีกทีนึงก็ได้แต้มดูสิครับชอบจริงๆครับคนจีน เห็นขาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวฟาดเดี๋ยวฟาดครับ วงเสิร์ฟฟาดมา ลงด้วยแต่อิรักบอลแรกดีแล้วเขาฟาดคืนลูกนี้โอ้โห อย่าประมาทครับ อิรักเสิร์ฟมาลงด้วยแล้วเอสไปสิบเลยโอ้เอาครับ ไทยเราครับมาครับ อิรักเสิร์ฟอุ้ยเสิร์ฟเอสครับโอ้โหขึ้นแท่นเลยครับมงกดดันมาสวยมีโอกาสงัดแล้วเราฟาดใส่สวยคืนเลยครับโอเคครับแบบนี้สิบต่อสี่ครับ สบายสบายครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาดูไฮไลท์เทคบอลครับคู่สุดมันครับโอ้โหนี่ครับแต้มแรกของไทยมาก่อนเลยครับว่ากันว่าคู่นี้ในประเภทชายคู่ครับแข่งขัน World Series ที่ประเทศจีนครับที่เมืองชิงเต่า เมืองนี้ไทยเคยมาเล่นแล้วนะครับแล้วก็ได้แชมป์ไปด้วยนะครับคราวนี้คนจีนมาเยอะมากครับเพื่อมาสัมผัสเทคนิคการเล่นของนักกีฬาเทคบอลไทยครับได้รับความสนใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวแล้วเกมนี้สนุกสุดมันครับคู่ชายนี่ก็เป็นภัคพงศ์ดีเจริญกับบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับขณะที่อิรัก อันตรายมากครับดูลูกเสิร์ฟของเขาครับนี่ฮะยกขึ้นมาแล้วโอ้โหนี่ฮะ ลูกเสิร์ฟดีนะครับเล่นโคตรดีเลยครับคู่ของ อาเลล่ายาวีกับลาดี้นะครับมาดูความมันความเดือดของคู่นี้ครับไทยเกือบน็อกเหมือนกันครับมาดูกันเอาครับเราฟาดลูกนี้ออกไปอีกครับโอ้โหแต้มนี้ของอิรักเลยครับมา ไม่ง่ายนะครับผมพูดเลยว่าไม่ง่ายสำหรับเกมนี้สำหรับไทยเรานะครับ เอาครับเอา ลุยต่อครับอิรักนำอยู่สองต่อหนึ่ง ชายคู่เนี่ยเพิ่งได้แชมป์เวิลด์ซีรีส์ที่เวียดนามมานะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ประเภทชายคู่เราได้แชมป์นะครับชิงกันเองแล้ววันนั้นฝนตกด้วยนะครับแล้ว ฝั่งของภัคพงศ์ดีเจริญ แล้วก็บุญคุ้มทิพย์วงศ์แต้มเยอะกว่าเขาก็เลยให้แชมป์ไปครับ มาครับมา สองต่อสองครับ โคตรเดือดโคตรสู้ครับ บุญคุ้มจะเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้อุ้ยเดอะเสิร์ฟดีครับแต่เขาคืนได้อิรักอือหืออิรักมงหลุดออกไปครับไทยแซงนำเป็นสามต่อสองครับ เอาครับสังเกตดูปฏิกิริยากองเชียร์จีนนี่ชอบมากนะครับโอ้โหดูเสิร์ฟลูกนี้ได้ไหมไม่ได้ครับฟอร์ไว้ก่อน คราวนี้ต้องเน้นแล้วครับ ทางฝั่งของบุญคุ้มเสิร์ฟมา อือหือ double fault ครับเสียแต้มครับอิรักตามตีเสมอเป็นสามต่อสามครับ เข้มข้นครับเข้มข้นอย่างที่บอกว่ารอบแรกจริงๆเนี่ยหาเกมเดือดๆยากเพราะว่า อันดับ ranking มันต่างกันครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าคู่นี้เนี่ยโหเหลือเชื่อทั้งที่เราเป็นทีม top นี่อิรักพัฒนาขึ้นเยอะครับ แล้วเสิร์ฟหลุดไปอีกลูกหนึ่งครับ หลุดอีกแล้วครับต้องเสิร์ฟใหม่อีกรอบหนึ่งครับ บุญคุ้ม บุญคุ้มเสิร์ฟมาลูกนี้ก็หลุดอีกแล้วครับโอ้โห double สองสองครั้งติดครับโดนอิรักแซงเป็นสี่ต่อสามเลย คือต้องเน้นหน่อยครับแบบนี้ โอ้โหเสิร์ฟหลุดอีกแล้วครับ เก่งบ้ามะขาม เหมือนเสิร์ฟแบบ เอาจริงเอาจังด้วยครับเสิร์ฟมาโอ้โห double fault สามลูกติดไปแล้วครับ อือหือเป็นห้าสามครับ โอ้ไปกันใหญ่ครับแล้วเปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับโอ้โหเสียสามลูกติดครับโดนแซงแล้วอิรักขอเสิร์ฟบ้างเขาเสิร์ฟหลุดลูกแรกครับ เสิร์ฟได้สองครั้งนะครับคล้ายๆกติกาเทนนิสลูกแรกก็เลยเน้นได้ครับอ่าคราวนี้ตกไปอยู่ฝั่งไทยเก่งฟาดลูกนี้โอ้โหหลุดหรือเปล่าหลุดออกนอกโต๊ะอีกครับเหลือจะเชื่อครับโอ้โหอิรักหนีเป็นสามหกต่อสามเลยครับ อือหือ งามไส้ครับงามไส้แบบนี้บอกเลยว่างามไส้ครับโอ้หนักแล้วงานนี้ไทยเรา มาดูต่อครับ อิรักเสิร์ฟด้วยศีรษะเน้นแล้วครับเขาเน้นแล้วแล้วเราก็ต้องเอาคืนเสิร์ฟลูกนี้มากลับมาได้โอเคครับโอ้โห เพิ่งจะตีลังกาได้ก็นี่เสียงปรบมือดังลั่นเลยครับ ไทยแต้มขยับเป็นสี่ต่อหกแล้วครับคุณผู้ชม เอาสิครับเอาสิครับ ให้มันได้แบบนี้ครับ อิรักเสิร์ฟมาต่อยังไม่ได้ อิรักก็โหตอนนี้ อยู่ดีๆมานำไทยแบบนี้คิดครับเซตแรกได้นี่เดือดแน่นอนครับแบบนี้ เอาครับ เสิร์ฟหลุดไปคราวนี้เขาต้องเน้นให้ลงโต๊ะอ่าลงก็เสร็จฝั่งไทยครับพระพงษ์มาแล้วเก่งทีบยังไม่ทายดูครับความสามารถอิรักไม่ธรรมดาครับแล้วฟาดลูกนี้โอ้โหไทยจับได้ กลับไปทีหนึ่งยังได้อยู่บอลนี้จะเป็นของใครครับแล้วฟาดลูกนี้โอ้โห โดนเน็ตหรือเปล่าครับแบบนี้ น่าจะโดนเน็ตครับคุณผู้ชมแต้มนี้ของไทยครับไล่ขึ้นมาเป็นห้าต่อหกครับเอาละครับไม่แน่ไม่นอนครับแบบนี้บอกเลย อือหือ โคตรเดือดโคตรสู้ครับ โคตรเดือดโคตรสู้แล้วฟาดหลุดอีกแล้วโอ้ฟาดไม่ดีเท่าไหร่ครับฟาดหลุดไป คำด้านของอิรักครับ เจ็ดต่อห้าครับเจ็ดต่อห้าเกมเดือดเกมมันจริงๆมันโคตรๆครับมันโคตรๆมาลุยต่อครับเอาครับ โอ้โห คนจีนนี่ก็เกาะติดชอบจริงครับกายกรรมเทคบอลไทยฟาดลูกนี้หลุดไหมโอ้โห ยังไงครับเราเสียแต้มจากการเสิร์ฟอีกแล้วครับอิรักไปแปดไทยห้าครับ อือหือมันแบบลุ้นจริงๆ ภัคพงษ์เสิร์ฟโดนลงโอ้โหได้ครับลูกนี้ได้ลูกนี้เอสเลย เอสเลยครับเอาครับไทยขยับเป็นหกอิรักแปดไปแล้วจ้ามาจิจ้าแล้วก็มาจิจ้าแล้วเสิร์ฟที่ได้ครับตรงนี้ อิรักตักขึ้นมาแล้วยังไงตั้งมาโดนโต๊ะเรียบร้อยครับแต้มนี้ของไทยครับ เอาครับขยับตามมาเป็นเจ็ดต่อแปดครับคุณผู้ชมโหโคตรเดือดโคตรสู้เลย เดือดแล้วสู้สุดๆครับ มาครับมา ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ อย่างเดือดอย่างสู้ครับ ภัคพงษ์ดีเจริญครับจะเสิร์ฟ ภัคพงษ์เสิร์ฟฟาดมา ลงด้วยแต่อิรักบอลแรกดีแล้วเขาฟาดคืนลูกนี้โอ้โห อย่าประมาทครับ ฟาดลงด้วยครับโอ้โหเก้าต่อเจ็ด อู้ตอนนี้ทุกชาติพัฒนามาจริงๆครับ เรานี่จะหยุดไม่ได้เลยนะครับโอ้โหฟาดแบบนี้โคตรอันตรายโคตรน่ากลัวครับ เอาละสิครับเอาละสิครับไม่แน่ไม่นอนครับคุณผู้ชมแบบนี้ อิรักเสิร์ฟมาลงด้วยแล้วเอสไปสิบเลยโอ้เอาครับ ไทยเราครับ เจอทีมที่ต่างชั้นกว่าเล่นงานแล้วครับโอ้โห เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ อือหือเหลือจะเชื่อครับเหลือจะเชื่อแบบนี้ เดี๋ยวดูกันต่อครับเจ้าตัวรอดมาได้หรือเปล่า โอ้โหใครจะเชื่อครับแบบนี้ เอาครับสิบต่อเจ็ดครับ แต้มอิรักเสิร์ฟหลุดไป ก็ต้องเน้นกันแล้วครับ อือไทยไล่ขึ้นมาเป็นแปดต่อสิบครับ อืม เดือดเดือดมันมันครับเดือดเดือดมันมัน เอาครับเอาแล้วฟาดลูกนี้สวยงามโอเคครับยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ครับไทยเรา เอาครับ ยังไงครับแต้มตอนนี้ เกมนี้เดือดจริงๆครับคุณผู้ชม โคตรเดือดและโคตรสู้ครับ เอาครับเอา มาลุยกันต่อครับมาลุยกันต่อ สิบต่อแปดเสิร์ฟฟอลโอ้ยบังกล้องจีน มาบังมุมกล้องครับ เอาครับโอกาสของอิรักเสิร์ฟมานิดนึงแล้วช็อตนี้ไทยตีลังกาอิรักรับได้แล้วไม่ทันครับโอเคครับเก้าต่อสิบครับแบบนี้ โอ้โหสูสีหายใจไม่สะดวกกันเลยทีเดียวครับแบบนี้ อือหือโคตรเดือดโคตรมันครับ ไทยไล่มาเหลือแต้มเดียวครับขอผูกเชือกรองเท้าแป๊บนึงครับโอ้โห ได้ลุ้นกันสุดๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม เอาครับเอา มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ มาครับ อิรักเสิร์ฟอุ้ยเสิร์ฟ ace ครับโอ้โหขึ้นแท่นเลยครับ โอ้โห อิรักขออีกแต้มเดียวครับแบบนี้สถานการณ์ไทยครับโอ้โหนี่มือวางเหนือกว่าด้วยครับแล้วแต่ละชาติอย่างที่บอกว่าพัฒนามาดีมากครับอิรักจะปิดเซตนี้หรือเปล่าเราเสิร์ฟหลุดโอ้โหได้ลุ้นเสียวแล้ว ได้ลุ้นเสียวแล้วแบบนี้ครับ อือหือเอาครับ บุญคุ้มที่วงเสิร์ฟเน้นชัวร์ก่อนอุ้ยเขารับกระเด้งแล้วอิรักพักมาฟาดลูกนี้อือหือโดเนตเองครับยังไม่จบครับไทยไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดครับโอ้โหไม่รู้ว่าเกมนี้จะจบยังไงครับ โอ้โหใครจะเชื่อครับมาถึงจุดนี้แล้ว ไทยลากเลือดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยครับเอาครับบุญคุ้มเสิร์ฟหลุดออกไปครับโอ้โหจะเสียแต้มนี้ไม่ได้เลยครับต้องเน้นทุกแต้มกันเลยจริงๆครับ เอาละสิเอาละสิดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับมาครับบุญคุ้มเสิร์ฟต่อ บุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับ ใจต้องสู้เสิร์ฟฟาดมาแล้วลงครับโอ้โห ได้ครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดครับโอ้โหตอนนี้ใครได้สิบสองก่อนจบนะครับคุณผู้ชมใครได้สิบสองจบคือ ต้องเน้นครับต้องเน้นเอาครับ บุญคุ้มเสิร์ฟมาฟาดลูกนี้แล้วเสิร์ฟได้ ace ครับโอ้โหปาดชนะเฉยๆเลยครับเก็บเซตแรกไปครับด้วยการปาดไปสิบสองต่อสิบเอ็ดครับคนจีนชอบเลยดูครับโอ้โหถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหดูความน่ารักข้างๆสนามหน่อยครับ โอ้โห นี่ครับความแจ่มใสครับคนจีนชอบมากๆครับเทคบอลไทยครับดูยิ้มหวานเลยครับนี่ฮะ มาสองคนนี้ยิ่งหวานใหญ่เลยครับนี่ฮะเออ ดูสิครับชอบจริงๆครับคนจีนครับเอาครับมาดูกันในเซตที่สองครับถ้าไทยได้เซตนี้ก็จบเลยครับ มาดูกันครับไทยชุดสีม่วงนะครับขณะที่อิรักชุดขาวส้มนะครับ เอาครับเอา ไทยเสิร์ฟลูกนี้รับโอเคครับเสิร์ฟโคตรดีเลยครับโอ้โห สองศูนย์ เลยครับ โอ้โหเสิร์ฟอันตรายมากครับมาเข้าฝักแล้วเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งเสิร์ฟมาตรงนี้ ได้เสิร์ฟอีกรอบครับ เป็นเก่งบ้านบักขามครับเสิร์ฟฟาดมาตรงนี้ได้อยู่ ขยับมาแล้วขอตีโอ้โหแต้มของไทยครับ สามศูนย์ เลยครับโอ้โหอาจจะช็อกจากเซตแรกครับเกือบชนะแต่ไม่ชนะครับอิรัก เซตนี้ไหลเลยครับ สามศูนย์ ครับไทยนำ มาครับมา ไทยเสิร์ฟอีกเสิร์ฟลงมาสวยงามไปสี่เลยหรือเปล่า โอ้โหอิรัก ช็อตครับแบบนี้ช็อต สี่ศูนย์ เลยครับโอ้โหช็อตใหญ่แล้วครับอิรัก นี่เซตที่สองนะครับโอ้โห feeling นี่ต่างจากเซตแรกเยอะเลยครับคุณผู้ชม แล้วเสิร์ฟอีกทีหนึ่งคราวนี้ไม่ได้ครับ โคตรมันครับโคตรสุดโคตรสู้กันดูบินกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม มาดีครับแล้วก็มาดีครับ เอาครับได้เสิร์ฟได้ลุยต่อครับพี่น้องดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ อือหือ มาครับมา ลูกเสิร์ฟของอิรักครับ เอาครับได้เสิร์ฟมาตรงนี้ อิรักนี่ก็ช็อตไปดื้อๆเหมือนกันนะครับ อยู่ดีๆก็ช็อตไปดื้อๆแล้วไทยตีลังกาเลยครับมาแล้วครับโอ้โหแบบนี้จะไปเหลือซากอะไรครับ หกศูนย์ เลย โอ้โหเซตนี้มาดุจริงๆครับไม่ให้คู่ต่อสู้เลยเซตแรกเหมือนแบบลองซ้อมมือดูครับแต่เซตนี้ห่างเลยอิรักเสิร์ฟเข้าฝักไทยแล้วก็ตีลังกาไปอีกทีหนึ่งก็ได้ตามอีกแล้วครับโอ้โหเสิร์ฟที ใจอำมหิตเหลือเกินครับคนจีนบอกไทยโหดมากครับโอ้โห เห็นขาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวฟาดเดี๋ยวฟาดครับไทยเราเหลือจะเชื่อครับ แล้วมาต่อ แล้วมาต่อครับ อิรัก เจ็ดศูนย์ อ่ะบ้าไปแล้ว ยกมาอีกทีแล้วก็อย่างจะอันนี้หลอกอันนี้หลอกโอ้โหหลอกหยอดก็ไปกันใหญ่ครับโอ้โห จิตใจอำมหิตมากครับไทยตอนนี้ไป แปดศูนย์ แล้วครับโอ้โหเอาครับเอาเอาครับไปกันใหญ่ครับ แปดศูนย์ แล้ว โอ้โหหนักเลยครับหนักเลยแบบนี้ ลุยกันต่อแล้วก็ลุยกันต่อครับ อือหือลูกเสิร์ฟของไทยครับ แปดศูนย์ คราวนี้เสิร์ฟออกไปครับเป็นเอ็ดหรือเปล่า ผู้ตัดสินบอกให้เอ็ดบอลอีกโอ้โหอิรักบอกโอ้เกาหัวแก้ๆเลยครับอิรักเกาหัวครับไม่รู้จะสู้ยังไงครับเซตนี้ไทยมาโหดและมาดุมากครับ โอ้ มาดุและมาโหดขนาดนี้ใครจะสู้ครับ ลุยกันต่อครับพี่น้อง แปดต่อศูนย์แล้วเสิร์ฟย้ำมาอีกทีหนึ่งโดนโต๊ะครับ มา เอาครับ ยังได้เสิร์ฟนะเมื่อกี้เขาจับเอ็ดบอลนะครับเราก็เหมือนได้เสิร์ฟรอบที่สามเลยรอบนี้ต้องเน้นชัวร์อ๋อเขาได้แต้มขออภัยครับได้แต้มครับอิรักได้แล้วโอ้โหแต้มแรกเพิ่งมาขอโทษทีครับ โอ้โหเสิร์ฟเอสไปอีกโอ้โห หนักเลยครับตอนนี้รักงอหัวไม่ขึ้นครับโอ้โหต่าง feel มากครับเซตที่แล้วนี่เราสบายๆครับได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้แต้มครับเป็นเอ็ดอีกแล้ว ฟาอีกทีหนึ่งโอ้โหอันนี้ double fault ครับเขาไล่มาครับ สองต่อแปดโอ้โหนึกว่าได้แต้มแล้วเพื่อคู่นี้ เอาครับโอ้โหแต่ห่างเยอะครับห่างเยอะเลยห่างเยอะมากแล้วเราฟาดมาตรงนี้ ออกอีกรอบครับ อือหือต้องพยายาม save พลังไว้หน่อยครับ มาอีกทีหนึ่ง ฟาดมาแล้วเฟิร์บได้ไหม ฟอลอีกรอบโอ้โหสามแต้มเลย โอ้เขาได้มาสามเลยครับไล่มาเป็นสามต่อแปดแต่ไทยยังได้เสิร์ฟอยู่นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าจบเท่าไหร่ครับเซตนี้เซตแรกสูสีเซตนี้ดูโอ้โห เอาต่อครับเอาต่อ จะจบอย่างไรไม่รู้ครับเดี๋ยวดูกันครับคุณผู้ชม โอ้โห มาอีกทีหนึ่งครับ ลูกเสิร์ฟของไทยเรา เสิร์ฟมาลูกนี้ออกครับ ไม่มาครับไม่มา ไล่มาเป็นสี่ต่อแปดครับอิรักอย่างสู้เลยครับโอ้โหโคตรสู้กับดูบินจริงๆไล่มาเป็นสี่ต่อแปดครับอิรักสู้มาก เอาครับเอา ลุยต่อครับลุยต่อแล้วฟาดลูกนี้โอ้โห ไม่เลี้ยงแล้วครับเก้าเลยนี่ครับปรบมือลั่นเลยครับโอ้โหลูกนี้ฟาดสวยมากครับเก้าต่อสี่ครับไทยเรา โอ้โหไทยโชว์อำมหิตจีนชอบเลยครับแบบนี้ ถูกสเปคครับแล้วมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้งัดขึ้นมายังไงครับยังไม่ได้ครับ ยังสู้ต่อครับแล้ว ของเขามงกดดันมาสวยมีโอกาสงัดแล้วเราฟาดใส่สวยคืนเลยครับโอเคครับแบบนี้สิบต่อสี่ครับ สบายสบายครับ ยาวไปแล้วก็ยาวไปครับ มาสิครับแล้วก็มาสิครับ ลุยต่อเนื่องครับลุยต่อเนื่อง มาครับมามาครับมา ลูกบูกันต่อครับบูกันต่อแล้วฟาดอีกทีหนึ่งโอ้โห ขึ้นแท่นแล้วครับ ไปเป็นสิบเอ็ดต่อสี่เลยครับ มา ดูจะเหนื่อยดูจะยากแล้วครับแบบนี้ เกมอย่างตึงครับเกมอย่างตึงขยับกันมาอีกทีได้อยู่แล้วไทยตีลังกา ได้ไหมโอ้โหตีลังกาหลุดไปครับ ตีลังกาหลุดไปครับเป็นแต้มของอิรักอยู่ครับไล่มาเป็นห้าต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โห เกมอย่างตึง ลูกสุดท้ายครับได้ลูกนี้จบเลยครับไทยเรา แล้วเสิร์ฟเรียบร้อยไหม จบเลยครับโอ้โหจบไหม จบเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับไทยเป็นฝ่ายชนะในเซตที่สองไปสิบสองต่อห้านะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับขอบคุณคลิปคอนเทนต์จากพี่ต้นราชนาวีนะครับช่องพักพงศ์พีดีด้วยนะครับ